ครับและขอเสียงตบมือให้แก่ฮอสตอมด้วยครับในรอบของการประกวด King Winner ของสุนัขอายุ 1-2 ขวบครับ และตัวที่กรรมการกำลังดูครับยิงฟันเขี้ยวขาวเหงือกแดงเลยครับชื่อคัสโก้ครับนะครับผมตัวนี้สมบูรณ์นะครับเป็นสุนัข พื้นขาวรอบคอลักษณะสี่เท้าด่างหางดอกสร้อยมงคลรอบคอหรือที่มีพวงมาลัยนะครับถ้าเป็นสุนัขตามวัดนี่คนรีบจับมาเลี้ยงเลยเพราะถือว่าเป็นสุนัขที่เป็นสุนัขเป็นมงคลนะครับ มีพวงมาลัยรอบคอนะครับสี่เท้าด่างหางดอกนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะที่เป็นสุนัขแสนรู้หรือสุนัขให้คุณนะครับ คนจูงก็ไม่เลวครับ control สุนัขได้ค่อนข้างโอเคครับและไปหนึ่งรอบต่อท้ายครับและทุกตัวขอโพสท่าสุนัขของตัวท่านเองครับในท่าที่สวยงามเพื่อที่กรรมการได้เปิดเช็คเป็นรอบสุดท้าย